ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมษนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์นะคะ ในชาวราศีเมษอาจารย์ต้องบอกว่า ถ้าไฟมันหมด หรือไฟในตัวเองอะหมดได้ แต่ถ้ามันเป็นไฟชีวิต มันหมด หมดแล้วทำไมเราต้องให้พลังกับตัวเอง หรือถ้าในแง่ของพิธีกรรมในการจุดเทียนเพื่อสักการะพระเจ้านะคะ เทพเทวาก็จะทำให้เรา มันเป็นความเชื่อเป็นพลังศรัทธาที่มันมีมายาวนานมากๆ เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมษถ้าจะเสริมดวงจะมูเตลูก็ทำในเรื่องของการจุดเทียนนะ แล้วก็มีพลังให้กับตัวเองมากๆ ดวงชะตาของท่านจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่ามันนาทีทองมากๆนะคะ ใครที่เป็นสายมูเลี้ยงกุมาร นะเลี้ยงกุมารต่างๆ ให้ขอพรกับกุมาร คุณจะมีโชคกับเด็ก คุณจะมีโชคกับคนที่อายุน้อยกว่า คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่รู้สึกสดใสมาก แต่อีกเรื่องหนึ่งอาจารย์จะกระซิบบอก คุณจะมีแผลในใจเหมือนกับว่า โดนหลอกใช้ ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในชาวราศีเมษ เพราะเมษนี่มันขาชน มันขาชนคือมันขาลุยอ่ะ นักเลงมากๆ เพราะฉะนั้นรักใครรักจริง ช่วยใครช่วยจริง ช่วยเต็มแรงออกหน้าให้ด้วย แต่เขาจะรู้สึกว่าเขาโดนหลอกใช้ แต่เหมือนกับประมาณว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะ จะถอยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทำไปต่อถึงแม้ว่าใจนั้นมันรู้สึกเจ็บก็เหอะทำไปต่อ แต่เชื่อไหมเดี๋ยวมันจะมีเกมพลิกทำให้จังหวะชีวิตอ่ะได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นนาทีทอง เพราะฉะนั้น ในชาวราศีเมษจะพูดไว้ตรงนี้เลยว่าใช้ดวงตัวเองในการดำเนินชีวิตต่อไปอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องมูเตลูในดวงชะตาของคุณก็ได้นะคะ ด้วยนะ เพราะฉะนั้น อาจารย์แนะนำให้เพิ่มในเรื่องของกสิณไฟในธาตุไฟ นะคะ จุดเทียนบูชานะคะ ดวงชะตาของตัวของท่านเองนะคะ ถ้า FC หรือลูกศิษย์อาจารย์ เนี่ยรอบเนี้ยที่ดูดวงอยู่สุดท้ายคือวันที่ 20 พฤษภาคม จะเป็นพิธีไหว้บูชาครูใหญ่ของสำนักเทียนมงคลจักรวาลนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ลูกศิษย์ท่านใดที่ไม่ได้มา เขาก็ฝากดวงจุดเทียน ตรงนี้ไม่ได้เชื้อเชิญว่าต้องมาจุดกับอาจารย์นะ ท่านศรัทธาที่ไหนก็ไป แต่แนะนำตรงนี้เลย แนะนำว่าให้ทำแบบนี้มันจะถูกโฉลกกับดวงของท่าน และก็ต้องบอกว่าจะได้ในสิ่งนั้นอย่างง่ายดาย สำเร็จค่ะ ใครเอ่ยพิมพ์มายาวเลยเมขลารอฟังคำทำนายราศีสิงห์ได้ลูกเดี๋ยว ฟัง หนูกำลังเดินทางไปคำชะโนดตาม นิมิตค่ะอาจารย์ไปไหว้สักการะ อาจารย์อวยพรด้วยเพราะอาจารย์ก็เพิ่งกลับมาลูกโอ้โหต้องบอกมาราธอนมากเที่ยวนี้นะคะเชียงรายเชียงใหม่อุดรหนองคายนะคะไม่เป็นไรชื่นใจเต็มพลังนะคะเป็นรอบปีที่อาจารย์ แล้วก็แต่เราจะไม่ให้สัญญานะ แต่มันจะจบที่3ปีแล้วอาจารย์ก็จะได้ไปทำซ้ำๆแบบเนี้ยทำมาตลอดแล้วแต่ฉันจะไม่สัญญาเพราะถ้าเราทำไม่ได้ อาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งนะ ไปตามในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ บางคนนี่ขาบนเลยเขาเรียกขาบนขาบนมูโอ้โห บนอยู่นั่นแหละอาจารย์อยากจะบอกว่า เทวดาเขาต้องรอจากเธอได้เหรออะไรอย่างเงี้ยผ้า3สี7สีหรือดอกไม้อะไรเงี้ยไม่ต้อง อย่าพูดเลยพูดเรื่องนี้แล้วนานเนาะเดี๋ยวอาจารย์ ไม่ครบ12ราศี <laughs> นะคะไว้คุยเล่นๆไว้วันไหนเล่นคุยกันเล่นๆแล้วกันเนาะ เอาล่ะดีใจด้วยนะเมขลาแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้อาจารย์ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต